ภาพช้าครับ ครึ่งทางครับยกที่แล้วยกหก ดูว่าพงศักดิ์เล็กนั้นเกือบจะควบคุมการชกของโคกาวะไว้ได้เกือบหมดแล้วนะครับเหลือลูกเดียวครับลูกฟลุกกับลูกทีเผลอครับขึ้นยกเจ็ดขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้คุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานกรรมการกลุ่มธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมสัตว์น้ำเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหาร ซี พี ของ งานนี้ครับจำหน่ายตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งอีก สองสาม วันก็ยังมีนะครับราคาถูกกว่าท้องตลาดไข่ไก่แพ็คละแปดสิบบาทเท่านั้น
โอ้โหแรกเลยนะครับยกนี้เป็นยกที่เจ็ด วันนี้ต้องขอบคุณดรประภานะครับเหตกูลศรีโนนัทจากหนังสือพิมพ์เดลินิวด้วยนะครับ บนเวทียกเจ็ด มา โคกาว่าแกก็สาวเรื่อยนะครับ แต่ว่าของเราตอนนี้รัดกุมขึ้น ใต้ตาก็เลือดไหลมาซิบซิบเป็นประเภทยางบอลน่ะไม่เยอะ
เขาจะไปโดนหมัดเย็บซ้ายนะครับ โอ้โห
โอ้ย
ถอยกรูดมาเลยครับโคกาว่า โดนอะไรครับ
ชนกันชนกันเพราะว่า
หมัดซ้ายหรือว่าจังหวะบวกกันนั้น
สวนกันสวนกัน สวนกันแล้วสวน
หัวโขกกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวหลังโฆษณาชมภาพช้าครับ
ชนกัน เนี่ยเนี่ยใกล้กัน
ว่าโดนอะไรครับ
แต่ยังว่าอะไรครับมวยสากลนี่ยังไงก็ต้องเข้าใกล้กันอยู่แล้ว เพราะว่า คือต้องใช้ตะหมัด
แล้วทางมวยได้กันด้วยนะครับ เพราะว่าฝ่ายแชมเปี้ยนของเราเนี่ยเป็นมวยซ้ายถนัดซ้ายผู้ท้าชิงเป็นมวยขวาแล้วเสิร์ฟพอดีหัวจังหวะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับต้องระวัง
โอ้ บางทีโอ้ยบางทีบางครั้งเนี่ยนะนึกว่าเป็นมวยขวานะครับแต่ว่าฮุกซ้ายของโคกาวะนี่ไม่เลวนะครับ ฮุกซ้ายของโคกาวะนี่คอยคอยส่งอันนี้นี่นี่นี่ ของเราต้องใกล้แล้วก็ ติดนะครับกาดไม่ตกด้วย เอาหมัดนี้โอ้ยหมัดนี้เต็มเต็มหน้าเลยครับ โอ
ยัง
้
โดนแล้วยังพยายามนะครับพยายามที่จะแสดงอาการว่าทนได้นะครับโอกาวะ
อายุ
หมัดเริ่มออกน้อยลงครับสำหรับโอกาวะ
อายุของโอกาวะก็ยี่สิบหกปีนะครับยี่สิบหกปี
หนุ่มนะครับสดกว่าเราเราสามสิบสามแล้วแต่ว่าลูกแม่นของเจ้ากรนั้นมาเป็นระยะระยะแล้วนะครับ เนี่ยครับยกนี้เห็นชัดเจนนะครับว่าซ้ายกับขวานั้นแม่นขึ้น
เป็นมวยที่เรียนไปทราบแล้วนะครับว่าสิบแปดครั้งยังไม่แพ้เลยมีเสมอหนึ่งแล้วก็เดิมทีชกรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้านะครับแต่ไม่ได้เสียด้วยนะครับลดรุ่นลงมากะจะชิงแชมป์โลกกะมาชิงแชมป์โลกกับพงศักดิ์เล็กวันนี้เลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณ ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยนะครับเจริญโภคภัณฑ์ไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิโตโยต้าเคมอเตอร์ แล้วก็ไทยวัฒน์ประกันภัยด้วยมีทองคำให้ยี่สิบบาทรวมแล้วนะครับ
ยกเจ็ดปลายยกเลยนะครับ ดูว่าควบคุมการชกเอาไว้ได้เกือบหมดแล้วครับเรียกว่าเกือบจะเบ็ดเสร็จครับแต่ว่าครั้งนี้ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ
โอ้โหขวา ยังยัง ไม่ง่ายนะครับยังไม่ง่ายหมด